สำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คาบเกี่ยวยาวไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาเล็งดวงชะตาของท่านในราศีพฤษภ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของดาวการเงินและเป็นดาวปุตตะ ดาวของความคิดความรื่นรมในตัว ในช่วงปีนี้ชีวิตของท่านจะถูกลิขิตให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเงินจะเป็นปีของการสร้างเงินสร้างรายได้ การก่อร่างสร้างตัว ช่วงเวลานี้ยังเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการลงทุนในสิ่งที่คุณมีความสนใจ ดาวพฤหัสจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และเปิดโอกาสในการทำเงินจากธุรกิจใหม่ๆ หากคุณมีแผนในการเริ่มต้นธุรกิจ หรือการพัฒนาความสามารถพิเศษของตนเอง สิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้ ลองมองตัวเองและค้นหาตัวเองดู เมื่อดาวพฤหัสส่งผลให้คุณในด้านนี้ อีก สิบสอง ปีถึงจะเวียนมาอีกที ใครที่ยังลังเลรีรออาจจะพลาดจังหวะที่สำคัญในชีวิตของท่านได้ สอง ดาวพฤหัสที่เล็งลัคนานี้ยังบ่งบอกถึงความสำคัญของการทำงานกับหุ้นส่วนหรือคนรักหรือแฟนของท่าน ในช่วงนี้ท่านอาจจะพบโอกาสในการปรับปรุงแผนการเงินร่วมกัน การเปิดใจพูดคุยและร่วมมือกันในการวางแผนทางการเงิน จะช่วยให้มีความมั่นคงและความสำเร็จที่ดีขึ้น ท่านที่มีแผนจะทำอะไรที่เกี่ยวกับหุ้นส่วน สามารถทำได้ในเวลานี้เช่นกัน สาม ดาวพฤหัสดวงนี้สัมพันธ์กับภพสหัชชะของท่าน สหัชชะหมายถึงการติดต่อใดๆก็ตามในช่วงขวบปีนี้ ที่ดาวยังอยู่ตรงนี้จะนำมาซึ่งงานซึ่งรายได้ สี่ จุดที่ดีที่สุดคือ ดาวพฤหัสยังส่งกำลังแรงไปถึงภพลาภะของพวกท่าน นั่นหมายความว่าการกระทำใดๆที่อยู่ใต้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสในครั้งนี้จะสมหวังดังปรารถนาเอาไว้นั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ว่าจะได้มาแบบใส่พานนำมาให้ ก็เนื่องจากดาวตัวตนของท่านคือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของธาตุลม ดาวอังคารเป็นดาวของการกระทำถือว่าเป็นดาวคู่สมพลกับดาวพฤหัสดวงนี้ ดาวคู่สมพลนี้ก่อนจะได้สิ่งใดต้องนำเสนอตัวเองออกมา ให้ท่านนึกถึงสมัยเลือกตั้งที่บรรดาเหล่าสสเขาออกมาหาเสียงกัน ชาวพิจิกอยากได้สิ่งใดในช่วงเวลานี้ท่านต้องทำแบบนั้นคือการนำเสนอตัวเอง เอาตัวเองออกสู่สายตาของประชาชน หรือทำตัวให้เป็นจุดสนใจในกลุ่มเป้าหมายให้รับรู้รับทราบถึงความสามารถของตนเองนั่นเอง หรือการหาทีมแนะนำทีมที่ให้คำปรึกษาก็ได้เช่นกัน การกระทำดังกล่าวถึงจะช่วยให้ได้มาตามที่ท่านต้องการ ดาวการเงินท่านเดินอยู่ในภพการเงินของประเทศ อะไรที่อยู่ในกระแสให้สังเกตดูเถอะ จะทำเงินมาให้ท่านได้อย่างน่าแปลกใจ ฉะนั้นสิ่งไหนที่อยู่ในกระแสตอนนี้ก็จะสามารถสร้างเงินให้กับท่านได้ ลองหาโอกาสให้กับตัวของท่านดู และอีกเรื่องหนึ่งดาวพฤหัสยังเป็นดาวปุตตะอีกด้วย ในบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกสบายไม่เครียด จนลืมโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิต อย่าลืมนะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน หากเอาแต่ความสนุกเพลิดเพลินไปกับชีวิตที่สนุกสนานท่านอาจจะพลาดมันไปได้ ปลายปีนี้เดือนพฤศจิกายนดาวเสาร์จะเดินหน้า การเจรจาต่างๆ สัญญาต่างๆ จะได้รับการตอบรับ โดยเฉพาะเอกสารสัญญาเก่าที่ตกค้างค้างคา หากนำมาเสนอใหม่ก็มีโอกาสจะได้รับการพิจารณาอย่างสูง ในเรื่องของความรัก ดาวการเงินในภพปัตตนิก็ทำนายได้สองอย่างดังนี้ หนึ่ง การลงทุนกับแฟนกับหุ้นส่วน สอง ท่านจะเป็นสายเปย์ก็ลองดูตัวท่านเองว่าจะอยู่ในข้อไหนสำหรับคนโสดหากคบใครในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ จะได้คู่ที่ดีมาก พูดได้ว่าท่านจะตั้งหลักตั้งตัวได้จากการมีแฟน หรือจะได้แฟนที่ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ หรือจะเป็นแฟนที่ชวนท่านให้ช่วยกันทำมาหากิน ในเรื่องของงานดาวการงานของท่านคือดาวอาทิตย์ ที่เป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสดวงนี้ ในช่วงปีนี้หากดาวสองดวงนี้เข้ามาสัมพันธ์กันในมุมที่ดี ในช่วงนั้นเงินกับงานจะสัมพันธ์กัน เรียกว่าเงินเข้ากระเป๋าแบบสะพัดเลยทีเดียว จะเป็นช่วงเดือนไหนนั้น จะนำมาบอกเล่า เก้าสิบ กันในคลิปต่อๆไปรายเดือนนะฝากติดตามกันด้วยฟังดวงแบบมีสติเพื่อให้เกิดปัญญากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ